ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับผม ก็วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปที่ เขตรับผิดชอบอำเภอบ้านผือนะครับเขตรับผิดชอบก็ว่าอย่างนั้น นะครับ กวดขันวินัยการจราจรนะครับ กวาดล้างรถจักรยานยนต์ซิ่งแต่งซิ่งท่อเสียงดังก็ว่าอย่างนั้น นะฮะ เหตุ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เนี่ยวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม นะสถานีตำรวจภูธรบ้านผือ นะระดมกำลังนะครับกวาดล้างรถจักรยานยนต์แล้วก็ อาชญากรรมนะครับสิ่งผิดกฎหมายยาบ้านะครับรถแต่งซิ่งนะครับนะ เตรียมอำเภอบ้านผือนะครับว่าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่สายตรวจสภ.บ้านผือร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนะครับตำรวจจราจรลงพื้นที่กวาดล้างนะครับ กวดขันวินัยการจราจรและตรวจยึดรถจักรยานยนต์และ สิ่งผิดกฎหมายยาบ้านะครับผมเราก็กวาดล้างนะครับอาชญากรรม เพื่อ ก่อนจะถึง วันสงกรานต์นั่นเองของปีนี้ นะเจ้าหน้าที่ ตำรวจสภ.บ้านผือ นะครับขมักเขม้นนะครับกวาดล้างกวาดบ้านตัวเองให้สะอาดนะฮะ นี่ยึด รถจักรยานยนต์ท่อเสียงดังนะครับดัดแปลง นะอุปกรณ์ควบไม่ครบยึดมาได้กี่คันสามคันนะครับผม นะสามคันเราว่าอย่างนั้น นะก็ไปผมไปดูที่สภ.บ้านผือแล้วโหรถเยอะเลยนะครับรถแต่งครับ เกือบรอบไอ้โรงพักแล้วครับนะฮะ นี่ยึดไว้นะครับผมบางคนเขาก็มาเอาบางคนก็ปล่อยทิ้งล้าง นะครับ ไม่มีเงินเสียค่าปรับ นะครับ นี่เป็นได้อย่างนี้นะครับผมนะฮะ ก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำนะครับผม เพราะว่า มันสร้างความรำคาญนะครับให้กับชาวประชาชนชาวอำเภอบ้านผือนะครับตามถนนชนบทบำรุงแล้วก็หลายๆแห่งถนนพับผือหรือว่ารอบนอกก็ โน่น อ่าสี่แยกอ่าไปทางท่าบ่อวังเดือนห้านะนะรอบเทศบาลนะครับผม ท่อเสียงดังมากเลยครับ อ่าดังมากที่สุดกลางค่ำกลางคืนก็ รถบรรทุกสิบล้อสิบแปดล้อนะครับ นะ อ่าเบรกทีสะดุ้งนะกำลังนอนหลับอยู่ดีๆนะครับ นะวิ่งขวักไขว่กันไปมานะครับ นะ เจอสี่แยกบางคันไม่เลี้ยวขับตรงไปอ่า อ่าถนน นะครับชนบทบำรุงนะฮะสายในนะครับผมขับตรงไปเลย มีป้ายบอกไม่สนใจนะครับผมนะป้ายเห็นตรงโทษนะครับผม วันดีคืนดีก็รถสิบล้อหรือสิบแปดล้อ นะครับ อ่ามาจากถนนพับผือโรงพยาบาลบ้านผือนะครับขับมา เห็นป้ายนะครับเลี้ยวมาถนนซอยกลางเลยครับผม นะโดยที่ว่าเขาห้ามไม่ให้วิ่งนะครับรถใหญ่รถสิบแปดล้อ ขับผ่านมาเฉยเลยนะครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม นะฮะโอ้โห อันนี้ก็สร้างความรำคาญให้กับประชาชนเช่นกันนะครับผม นะฮะยังไงก็ฝาก อ่า อ่าผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านผือคนใหม่ด้วยนะครับ นะฮะ ปกติแล้วรถสิบแปดล้อสิบล้อนี่วิ่งผ่านถนนชนบทบำรุงไม่ได้นะครับผม นะ แต่เดี๋ยวนี้วิ่งได้นะครับ เสียงดังนะครับผม อันนี้พูดพูดนะครับเห็นมาบอกไป
Hotel Sierra Three Golf Hotel Delta Hotel Toro Four Mike Bravo Victor
ครับผม ก็เห็นมาบอกไปใส่ใจสิ่งแวดล้อมอ่าจริงๆนะครับผม นะ เป็นซะอย่างนี้ นะครับวันดีคืนดีรถ กระบะ นะครับจอด ที่ ศาลาผู้โดยสารเนี่ยจอดแช่ไว้นะครับ ห้ามจอดแต่จะจอด นะท้าทายจราจรนะครับผม นะก็อย่างนี้นะครับผมนะอ่ะเราเข้าเรื่องไปการกวาดล้างจักรยานยนต์รถแต่งซิ่งก็ว่าอย่างนั้น นะครับผมยึดได้สามคันนะครับ นะ ทางสายตรวจร่วมกับตำรวจจราจรนะครับผมนะตั้งด่านก็ยึดได้สามคัน โอ้สามคันนี้ก็หนักเหมือนกันนะ <laughs> ครับเราไปดูเหตุการณ์พร้อมๆกันนะครับ กับ เรื่องเล่า ข่าวบ้านผือนะครับ เรามาดูกันนะครับผมเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับนะ ไปดูได้นะครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ เอาภาพเหตุการณ์นี้ก็แล้วกันนะครับผมเนี่ย เอาภาพการนี้ก่อนนะครับผม นะฮะ นี่ก็คือนะเยาวชนนะครับผมเป็นเยาวชนเลยนะครับเอาขึ้นข้อความให้อ่านนะครับ อาจจะได้เข้าใจนะประกอบภาพนะครับเจ้าหน้าที่นะครับผมได้ ตรวจ จับนะครับเด็กวัยรุ่นวัยโจท่านนี้นะครับผมนะขับรถมอไซค์ นะครับอาจจะแต่งซิ่งอะไรประมาณนี้จำเจ้าหน้าที่รายงานมานะครับ ก็เดือดร้อนผู้ปกครองนะครับผมก็ทำไงได้ครับผมทำผิดกฎหมายก็ต้องตำรวจก็ต้องทำตามหน้าที่นะครับนะฮะก็หนักใจกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเราก็ประชาสัมพันธ์แล้วรถแต่งซิ่งอะไรเงี้ยมันแสบแก้วหูนะครับวิ่งแป้นไปแป้นมาอย่างเงี้ยครับผมหนวกหู นะคนไม่สบายหรือว่าคนเป็นโรคหัวใจในช็อกตายเลยนะครับ นะนี่ก็คือภาพเหตุการณ์หนึ่งนะฮะวัยรุ่น นะครับ อ่าแต่งซิ่ง แล้วก็วัยรุ่นท่านนี้อีกนะครับนี่วัยรุ่นท่านนี้นะครับเอาข้อความลงหน่อยทีมงาน แป๊บหนึ่งนะครับนี่นะครับแต่งซิ่งนะครับผม แต่งซิ่งเห็นอ่ะมาดูท่อนะครับช่วงนี้ นะฮะมาดูท่อนะครับ วืดนี่ไงครับท่อนะท่อใหญ่นะครับปุ้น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 ปานนี่อย่างนี้เลยนะครับนี่ท่อใหญ่นะครับแน่ท่อเก่าท่อเดิมอยู่ไหนเขาว่าอย่างนั้นนะครับผมอันนี้ดัดแปลงสภาพนะครับตำรวจต้องยึดนะครับต้องยึด ก็ว่าอย่างนั้นนะครับ ขอบขอบล้อขอบที่เท่าไหร่น่ะนั่นแหละเห็นไหม ปกติแล้วล้อรถเนี่ยจะใหญ่นะครับอันนี้ ลงขอบเท่าไหร่เนี่ยเล็กๆเนี่ย นะครับ เพื่อจะให้เร็วนะฮะให้แกร่งใช่ไหมแต่ว่าอย่างนั้น เอามาดูอีกนะครับ ท่ออีกท่อหนึ่งนะครับ ไม่แพ้กับท่อที่เห็นนี่ครับผมนะดืบเนี่ยโอ้โห นะครับสีนี้ครับสีฉูดฉาดบาดใจเหลือเกินนะครับนี่ท่อนะครับ แน่ทำให้ท่อเสียงดังนะ แสบแก้วหูเลยนะครับเนี่ยนะครับผมคงจะปรับหนักหน้าดูนะครับทั้งสองคันนะครับสองคันสามคันนะครับผมนะฮะ เนื่องจากดัดแปลงสภาพรถโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตก็ว่ามันอนุญาตไม่ได้แล้วครับผมไอ้ก็จะมาดัดแปลงรถอย่างนี้นะครับเขา เขา จะมาไม่โดยก็เหมือนโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือจำหน่ายยาบ้าโดยไม่ได้ ไม่ได้รับอนุญาตอย่างนี้เหรอไม่ได้ครับ ขำกิ้งเลยนะครับผม พออ่านนี้ขำกิ้งเลยนะครับ <laughs> ว่าลงข่าวนะครับผม ขายยาบ้าโดยไม่ได้รับอนุญาต <laughs> นะครับผมอ่ะว่ากันไปนะครับ นี่แล้วก็พอจับได้ก็โชว์ผลงานนะครับโชว์ผลงาน นี่ครับตำรวจสามท่านนี่นะครับโชว์ผลงานนะครับนี่ชี้สามโจนะครับผมนะต้องยอมรับสภาพความเป็นจริงนะครับผมนะฮะตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้จับนะครับผม ก็สงสารก็สงสาร นะครับนะผู้ปกครองนะครับผมผู้ปกครองก็ต้องมาจ่ายตังค์นะครับผมหนักเหมือนกันนะครับเราต้องเอาท่อเดิมมาใส่ด้วยนะครับถ้าเกิดท่อเดิมไม่มีไปซื้อท่อมาใหม่ใส่นะครับ ก็คงจะปรับหนักนะครับผมโอ้ก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่สภ.บ้านผือที่กวาดล้างเอาจริงเอาจังนะครับยังไงเอาจริงเอาจังตลอดนะครับผมนะโชว์ผลงานก่อนจะถึง สงกรานต์นะครับอะไรจับยาบ้าจับอะไรได้ทั้งนั้นแหละครับ อ่าสิ่งไหนผิดกฎหมายเล็กๆน้อยๆอย่ามองข้ามจับเลยนะครับผม โอเคนะครับ นี่ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรสภ.บ้านผือนะครับตำรวจสายตรวจร่วมกับ ตำรวจจราจรลงพื้นที่กวาด ขันวินัยแล้วก็กวาดล้างรถซิ่งรถแต่งนะครับผมนะฮะ นี่แหละครับผล ผลผลทำไอ้ท่อเปลี่ยนท่อนะครับโดนปรับนี้หนักเหมือนกันนะครับผม นะฮะก็หนักใจ ผู้ปกครองนะครับผม ผู้ปกครองหนักใจเหลือเกินนะครับ นี่ก็ขอชื่นชมตำรวจนะครับ ถึงจะตำรวจจะสงสารนะครับว่าเป็นเด็กแต่ทีนี้เขาจับรถนะไม่ใช่จับคนนะครับจับรถนะครับผมจับรถแล้วก็ไปส่งให้พนักงานสอบสวนให้พนักงานสอบสวนนะครับผมแต่ละท่านแต่ละท่านนะครับ ผิดข้อหาอะไรมั่งนะครับให้ข้อหาอะไรมั่งนะครับสอบข้อเท็จจริง ว่า เหตุผลอะไรถึงเปลี่ยนท่อเปลี่ยนอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะได้บันทึกไว้เป็นหลักฐานเพื่อจะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับยึดไว้ที่อยู่ที่สภ.บ้านผือนะครับโอ้โหจะล้อมโรงพักแล้ว รถจักรยานยนต์นะครับแม่สุดยอดเลยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ กวดขันวินัยการจราจรนะครับร่วมกับอ่าพวกอาชญากรรมนะครับพวกยาบ้าแล้วก็พวกปืนพวกอาวุธปืนนะครับพวกนี้เยอะแยะ นะครับผมถ้าจับได้ก็โอเคนะครับตอนนี้ยังไม่เห็นผลงานจับอ่าไม่มี พวก ปืนอาวุธปืนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อ่าอยู่บ้านผือคงจะปลอดปลอดอาวุธนะว่าอย่างนั้น มีแต่รถแต่งรถซิ่งแล้วก็ไม่มีใบขับขี่รถจักรยานยนต์ นะไม่มีคู่มือนะไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับผมคงจะมีแค่นี้แหละครับผม นะฮะเพราะว่า อำเภอบ้านผือเป็น เมืองธรรมะนะครับนะเขตเมืองธรรมะนะครับผม นะฮะก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม ยังไงก็ขอฝากผู้กำกับคนใหม่ด้วยนะครับผม นะฮะ นะผู้กำกับ การสถานีตำรวจภูธรบ้านผือนะครับหมดเวลาลงครับ ฝากไว้ด้วย Facebook สวัสดิ์เครือพิมาย TikTok วราพรพาเที่ยว YouTube บ้านผือทีวีนิว search Google บ้านผือทีวีนิวนะครับ ฝากไว้ด้วยห้องภาพดีเจเจเอนะครับถ่ายรูปด่วนไทยเอกสารสีขาวดำเข้าเล่มสันเกลียวสันกาวนะครับจำหน่ายกรอบรูปทำกรอบรูปตั้งหน้างานศพด้วยนะครับผมนะฮะ แล้วก็ แคนตัสลุงเอบ้านผือนะครับ อยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิร้านเปิดหกโมงเช้าปิดสองทุ่มนะครับ แล้วก็ห้องเสื้อวราพรประสบการณ์มากกว่าสามสิบปี แล้วก็ ห้องห้างทองแม่พิจิตรสาขาเจ็ดตลาดนิยมทองดีน้ำหนักเต็มทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเยาวราชนะครับผม นะยังไงก็ขอฝากไปด้วยนะครับ ครับหมดเวลาลงครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือผมสวัสดิ์เครือพิมายข่าวรายวันบ้านผือทีวีนิวเอชดี สวัสดีครับ